สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้หัน สิพาท่านผู้ชมไปสวนเนาะค่ะเนาะ อันอากาศมื้อนี้ก็อากาศดีๆค่ะ เพราะว่าฝนห่างไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ สิเข้าหน้าหนาวแล้วบ่นี่พี่น้อง ค่ะฝาก ท่านมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อไปสิพาพี่น้องไปสวนเนาะค่ะเนาะ ไปแต่เช้ามื้อนี้ มาชมอันบรรยากาศในมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะไปสิพาพี่น้องไปเด้อตามไปเลย บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ยจะเป็นอากาศดีขนาดสูดอากาศบริสุทธิ์เลย นี่ก็สิเป็นทุ่งนา รอบทุ่งนาค่ะ บรรยากาศในสวน ฮอดแล้วค่ะพี่น้องสวน พาออกมาสวนแต่เช้าแล้วค่ะเนาะ ฮอดแล้วมาเฮ็ดเวียกจ้ะ แกะยางนะพี่น้องเนาะ นี่ก็สวน ฮอดแล้วจ้าสวนสาวอีสานอยู่นี่แหละ มาเฮ็ดเวียกแกะยางพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกซอยแหน่ ฮอดแล้ว สวนสาว เวียกนะคะเนาะแกะยาง แค่นี้นะคะเนาะเฮ็ดเวียกก่อนมาเด้อมาเฮ็ดซอยเวียกมาเฮ็ดเวียกซอยในเด้อ สวัสดีค่ะ